สวัสดีค่ะทุกคน ตามใจปุ้ยตามใจปากวันนี้นะคะ จะชวนทุกคนมากินซอยจุจ้า ต้องออกตัวก่อนนะคะทุกคน นี่เป็นการกินซอยจุที่เป็นจริงเป็นจังครั้งแรกของปุ้ยนะคะ หลังจากที่กลับมาจากร้อยเอ็ดปุ้ยไปชิมมา กับเขาเนี่ยคำสองคำก็เลยเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาลองกินของจริง จริงๆจังๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ วันนี้มีมะระนะคะ ผักชี ใบชะพลู แล้วก็มีผักกาด เล็กๆอะเขาเรียกเขาเรียกผักกาดจ้อนหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยทุกคน แล้วก็มีฝักปีกาย่างนะคะ ก่อนการรับชมวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ขออภัยคนที่ไม่กินดิบไม่กินเนื้อด้วยนะคะ แล้วแต่เนาะ ชอบใครชอบมันนะคะทุกคน ไปจ้า เริ่มกันเลยค่ะทุกคน มีข้าวเหนียวร้อนๆมาด้วยเนาะ นี่ แล้วก็แจ่วขมๆนะคะทุกคน นี่ อืม ลองดู ไปจ้า คือเนื้อเนาะได้มาคือต้องกินเลยทุกคน ต้องกินสดๆอืม เมื่อสองสามวันที่แล้วนะคะ ไปบ้านแม่ย่าที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็เลยไปชิมกับเขา แล้วก็เลยซื้อติดมาด้วย อยากลองกินจุเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ผักเนี่ยนะคะ แม่ย่าปลูกเอง คือไม่มีสารพิษเลยแกไม่ได้ฉีดยาเลยนี่ ปลูกเองทุกอย่างเลยทุกคน ก็เก็บกลับมาบ้านด้วย หืม เผ็ด อืม อย่างที่บอกนะคะ ต้องขออภัยคนที่ไม่กินดิบ ไม่กินเนื้อด้วยนะคะ ไปจ้า อืม อืม สุดยอดทุกคน กินได้ อร่อยด้วย อืม ลองอะไรมั่ง อือหือ ต้องใส่เผ็ดๆขมๆดับคาวนะคะ มาละ ว่าไปหั่นชิ้นเล็กๆนะ ให้มันใหญ่จัง อืม ใหญ่มาก ไปจ้า อืม บอกไม่ถูกทุกคนมันจะแบบ หวานหวานเนื้อนิดๆแล้วก็ขมๆน้ำจิ้ม ก็จะมีกลิ่นคาวของเนื้อนิดๆนะคะแต่ว่าเรากินกับผักที่มีกลิ่นหอมนะ ก็ช่วยดับกลิ่นได้ เผ็ด อีกสักชิ้นทุกคน อืม สุดยอดทุกคน ไม่ไหวเหลือสามชิ้นใหญ่ๆขมมาก เผ็ดมากด้วย การกินซอยจุครั้งแรกทุกคน สุดยอดค่ะ อืมยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งจ้า เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ